สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แสงสีเงินวาบและกูเย่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างของถังโอเรน ใบหน้าเต็มไปด้วยความซีดหนีกันเถอะ ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป มีการจำกัดว่าเธอจะจัดการกับพลังงานธาตุได้มากเพียงใดด้วยทักษะกระแสธาตุ และหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ดูแล มันก็จะอาละวาดและระเบิด เนื่องจากคู่ต่อสู้ของเธอคืออูซือตั๋ว เธอจึงไม่กล้ายับยั้งผลที่ได้คือ พายุธาตุที่ไม่เสถียรใกล้จะปะทุ ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอูซือตั๋วอีกต่อไป กระแสธาตุของกูเย่ควบแน่นพลังงานธาตุให้อยู่ในระดับที่ไกลเกินกว่าการควบคุม และวงแหวนวิญญาณของเธอ ชะตากรรมอันน่าเศร้าของอูซือตั๋วถูกผนึกไว้ เพื่อนร่วมทีมทั้งสี่หันหางและหนี แม้จะซีดเซียวกูเย่ก็สามารถยิ้มได้อย่างพอใจ เธอทำสำเร็จ และการต่อสู้อาจไม่ดำเนินไปอย่างที่เธอตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก และอูซือตั๋วอาจจะยังไม่ถึงจุดสุดยอด แต่เธอก็ยังชนะในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เธอยืนหยัดเป็นผู้ชนะ ด้วยการหลบหนีของพวกเขา โลกก็โค้งงอและบิดเบี้ยว ลำแสงส่องลงมาที่พวกเขาบิดเบี้ยวและกระเพื่อมเมื่ออนุภาคแสง ขึ้นกระทบผิวหนังคู่ต่อมาพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในความมืดและมึนงงอย่างสิ้นเชิง ไม่นานพวกเขาก็ฟื้นจากความเป็นจริงประตูห้องโดยสารของพวกเขาเลื่อนเปิดออกและทั้งสี่ก็ก้าวออกไปสู่ห้องกว้างในตอนเริ่มต้น การกลับมาของทีมถังโอเรนทำให้เกิดความเงียบขึ้น สายตาเกือบร้อยคู่สำรวจผู้มาใหม่ สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนอ่านไม่ออก หนึ่งในนั้นเป็นของหยางเหนียนเจี้ยที่แข็งแกร่ง คิ้วของเขาถูกถักขึ้นในขณะที่เขาศึกษาถังโอเรน หลังจากตกรอบเขาได้ดูการแข่งขันที่เหลือผ่านหน้าจอ อารมณ์ทุกรูปแบบได้ปะทุขึ้นในหัวใจของเขา หลอมรวมกันเป็นความสับสนวุ่นวาย สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือรอยยิ้มอันขมขื่น ในบรรดาอัจฉริยะทั้งห้าของชั้นปีที่หนึ่ง หลัวกุยซิง ดูเหมือนจะรู้สึกตื่นเต้นน้อยที่สุด เขานั่งอยู่ที่มุมห้อง คุกเข่าแนบหน้าอก ดวงตาจ้องมองไปที่ว่างเปล่า ทั้งๆที่เห็นได้ชัดว่าจิตของเขาร่องรอยอยู่ในห้วงความคิด ความสำเร็จของถังโอเหรนทำให้อสรพิษมรกตเจิ้งอี้หรานมองเขาในแง่ใหม่ แม้ว่าความสนใจของเธอส่วนใหญ่จะอยู่ที่เขา แต่บางครั้งก็มีแสงสะท้อนที่ดูถูกเหยียดหยามไปที่กูเย่ ในทางกลับกันซูหยูเฉิงก็ซีดเหมือนปกติ เขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อระงับความกระตุกในมือ เขาจ้องเขม็งไปที่ถังโอเหรนอย่างเย็นชาจนหยุดนิ่ง การพ่ายแพ้ถังโอเหรนเป็นเรื่องที่น่าอับอาย แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของคู่ต่อสู้จะแตกต่างกันอย่างไรในท้ายที่สุด เขาก็ยังเป็นวิญญาจารย์สองวงแหวน ในฐานะปรมาจารย์วิญญาณซูหยูเฉิง ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับการพ่ายแพ้ ทางด้านอูซือตั๋ว ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ แก้มและด้านข้างของคอของเธอแดงก่ำจนน่าเกลียด เธอออกจากประตูก่อนทีมของถังโอเรน และจ้องมองไปที่กูเย่ ก่อนที่เธอจะเดินผ่านไปกัดฟันแน่นจนน่าแปลกใจที่พวกเขาชนะ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่สี่คนแม้ว่าจะพูดได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาจดจ่อกับถังโอเรนและกูเย่โดยเฉพาะ มันไม่เป็นผลว่ากลอุบายและกลวิธีหลอกลวงประเภทใดที่พวกเขาสร้างขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่พวกเขาเอาชนะอมตะซูหยูเฉิงและโรกันอูซือตัว ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวทั้งสองเป็นวิญญาจารย์สีวงแหวน ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับของพวกเขา แต่ทั้งโอรินและกูเย่มีวงแหวนสองและสามวงตามลำดับ ความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างพวกเจ้าทั้งสี่นั้นชัดเจน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันต่อไปทั้งโอรินและกูเย่ เจ้าสองคนอยู่ในทีมเดียวกันดังนั้น ให้เลือกว่าใครจะเป็นประธานชั้นเรียนและรองประธาน กูเย่ก้าวถอยหลังทันทีซึ่งแตกต่างจากถังโอเรนซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนในความคิดเห็นของเธอ ถังโอเรนหันไปมองเธอและพบกับรอยยิ้มอันแสนหวาน เขาไม่ได้รำคาญที่จะพยายามปฏิเสธอย่างสุภาพ บางครั้งก็ต้องยอมรับความรับผิดชอบ เซินยี่พยักหน้าจากนั้นมุ่งความสนใจไปที่เซี่ยเซี่ยและซูเซียวหยาน โดยปกติเราจะพิจารณาเฉพาะผู้ที่เหลืออยู่ในตอนท้าย แม้ว่าเจ้าทั้งสองจะแสดงให้เห็นถึงพลังอันน่าทึ่ง แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เจ้าทั้งคู่รอดชีวิตมาได้ดังนั้น เจ้ามีทางเลือกสองทาง ยืนยันที่จะสมัครรับตำแหน่งรองประธานหรือถอยกลับ ข้าขอเตือนเจ้าว่าจะมีการเลือกตัวแทนชั้นเรียนทุกๆเทอม และความเข้มแข็งจะเป็นตัวตัดสินเสมอ ข้ายอมแพ้ ซูเซียวหยานกล่าวทันที เธอมีความเข้าใจในความสามารถของเธออย่างชัดเจน ในการลาออกของเธอต่อไป เธอเดินเข้าไปในฝูงชนเพื่อเข้าร่วมกับผู้ชม โดยหาตำแหน่งของเธอที่ฝั่งรั้วกุยซิง มุมปากของเซี่ยเซี่ยกระตุกเมื่อเขาเห็นเธอจากไป การแสดงของสาวคนนั้นคือเรื่องจริง ข้าก็ยอมแพ้เหมือนกันแม้ว่าเขาจะรังเลอยู่ครู่หนึ่งเซี่ยเซี่ยก็แก้ไขตัวเอง แต่ข้าแน่ใจว่าวันหนึ่งข้าจะสามารถเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานหรือรองประธานที่ดีได้ ความสงบที่น่าขนลุกจับตัวเขา ท่าทางของเขาไม่เหมือนกับท่าทางกระวนกระวายธรรมดาของเขา ในสนามรบ เขาได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตำแหน่งของเขาทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขาปรากฏตัว มันจะกระตุ้นให้เขาพัฒนาเร็วขึ้น เซินยี่ มองพวกเขาอย่างใจเย็นดังนั้น เจ้าทั้งคู่จึงเลือกตัวเลือกที่สอง เนื่องจากเจ้าสองคนอยู่ได้จนถึงคนสุดท้าย และไม่เลือกเป็นรองประธาน เจ้าจะได้รับรางวัลเป็นเงินภารกิจ สองพัน คะแนน เพื่อแจกจ่ายให้กับเจ้าสองคน ส่วนการรับตำแหน่งรองประธานที่เหลืออยู่อูซือตั๋ว เจ้าต้องการรับตำแหน่งหรือไม่ อูซือตั๋วเหลือบมองไปที่กูเย่จากนั้นถังอูเหรน เธอสูดหายใจเข้าลึกๆพูดขึ้นว่า ข้าจะทำมัน เซินยี่ยิ้มดีมาก จากนั้นทุกอย่างได้รับการแก้ไข ประธานชั้นเรียนคือถังโอเรนและรองประธานสองคน คือกูเย่และอูซือตั๋ว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เธอคาดหวังได้ ในขณะที่เซี่ยเซี่ยไม่ได้อ่อนแอ แต่เขาก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับอูซือตั๋วได้ ถ้าไม่ใช่นักสู้อัจฉริยะเพียงคนเดียวในห้าคน ที่ดำรงตำแหน่งตัวแทนชั้นเรียน ทางชั้นจะรู้สึกกระสับกระส่าย สำหรับอูซือตั๋วเป็นระดับอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในฐานะรองประธาน คนอื่นๆคงจะกลัวเกินกว่าจะเอะอะโวยวายกันใหญ่ อย่างน้อยที่สุดความไม่พอใจจะถูกระงับ เราจะจัดการแข่งขันสำหรับตำแหน่งตัวแทนที่เหลืออีกสามตำแหน่งตามลำดับ ตัวแทนช่างตีเหล็กตกลงกันได้แล้ว โดยที่ถังโอเรนเป็นประธานชั้นเรียน และตัวแทนช่างตีเหล็ก ดังนั้นสิ่งนี้จึงทำให้เหลือนักออกแบบจักรกล ผู้สร้างจักรกลและช่างจักรกล ในตอนนี้นักออกแบบผู้สร้างและช่างจักรกลทั้งหมดที่มีอันดับสองขึ้นไปมาลงทะเบียนเพื่อแข่งขันกัน ถังโอเรนฟัง ภาษากายของเขาเป็นภาพแห่งความสงบ เขาดำรงตำแหน่งตัวแทนสองตำแหน่งในเจ็ดตำแหน่ง ตอนนี้เขามีสถานะที่มั่นคงในชั้นเรียนแล้ว นอกจากนั้น เขายังเข้าใจเพื่อนร่วมชั้นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วย การต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งประธาน กูเย่ออกจากด้านข้างและเดินไปลงทะเบียน เธอพยายามที่จะเป็นตัวแทนของนักออกแบบงั้นเหรอ หลังจากนั้นไม่นานอูซือตัว หลัวกุยซิง และซูหยูเฉิงก็ไปลงทะเบียนเช่นกัน ในฐานะสมาชิกของระดับเยาวชนอัจฉริยะ พวกเขาแข็งแกร่งและมีทักษะในวิชาชีพ มีเพียงหยางเหนียนเชี่ยเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ในขณะที่เขาส่งรอยยิ้มที่น่าอึดอัดไปที่ถังอูเหรน ถังอูเหรน เจ้ารู้วิธีซ่อนความสามารถจริงๆ ถังอูเหรนยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าแค่โชคดี ถ้าซูหยูเฉิงยังไม่หมดแรงขนาดนั้น ข้าก็ไม่คิดว่าจะเอาชนะเขาได้ หยางเหนียนเชี่ยส่ายหัว เจ้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น ใครก็ตามที่ไม่ได้ลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันอาชีพรอง สามารถออกไปได้แล้ว การเรียนเสร็จแล้วพรุ่งนี้พบกันที่นี่สำหรับการเรียนเซินยี่ประกาศ เสียงหัวเราะได้ลอดออกมาจากริมฝีปากของหยางเหนียนเชี่ย ไปกันเถอะ ท่านประธานชั้นเรียนผู้ยิ่งใหญ่ ดูแลข้าอย่างดีในอนาคต ถังเหรินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เรามาดูแลกัน ถังเหรินเข้าใจดีว่าการได้รับอนุมัติจากเพื่อนร่วมชั้นของเขาในฐานะประธานชั้นเรียนนั้นสำคัญเพียงใด แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งสอดคล้องกับการเกลี้ยกล่อมมากกว่ากำลัง เขาจะค่อยๆทำสิ่งต่างๆในตอนนี้ ดวงตาของถังโอเรนเป็นประกายด้วยความสงสัย ขณะที่เขามองไปที่อูจางคง แต่ทว่าอูจางคงไม่ได้กระดิกนิ้วมากนัก เกิดอะไรขึ้นอาจารย์อู ท่านไม่ได้สอนเราเลยตั้งแต่เรามาถึงที่นี่ มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับถังโอเรน แต่เขาก็กลืนมันเข้าไปอยู่ดี โดยปล่อยให้เซี่ยเซี่ยและซูเซียวหยานเงียบไป หลังจากก้าวเท้าเข้าไปในห้องโถงเซี่ยเซี่ย ก็รีบเข้าไปในหอพักของเขาทันที เขากระตือรือร้นที่จะไต่ตองถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในวันนี้ ซึ่งใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้ว ซูเซียวหยานเป็นภาพของความไม่แน่นอนผู้นำ เจ้าคิดว่าข้าจะเก่งในโรงเรียนซือไดเคอร์ได้ไหม ทุกคนที่นี่น่าทึ่งมาก แม้ว่าเธอจะอยู่จนจบการแข่งขัน แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะความฉลาดของเธอ เธอซ่อนตัวอยู่ในทีมของรัวกุยซิง จากนั้นกลับมารวมตัวกันกับเพื่อนร่วมทีมที่แท้จริงของเธอในภายหลัง มันอยู่ภายใต้ปีกของพวกเขาเท่านั้น ที่เธออยู่ได้นานด้วยเหตุนี้ เธอจึงเข้าใจดีว่าเธออ่อนแอเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางวัน ถังโอเรนตอบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ อย่าประเมินตัวเองต่ำไปรู้ไหม ตอนที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าตื่นขึ้นครั้งแรก มันเป็นแค่ย่าเงินคราม แต่ข้าไม่เคยยอมแพ้ และก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น และตอนนี้ข้าจะมาทางนี้แล้ว เจ้าสามารถทำเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้ายังกลายพันธุ์ที่น่าทึ่งอีกด้วย ข้ามั่นใจว่าเมื่อระดับจิตวิญญาณของเจ้าสูงขึ้น เจ้าจะสามารถแสดงออกถึงพลังที่แท้จริงได้ ด้วยความตระหนักรู้ในสนามรบของเจ้า และวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้น ใครจะรู้ว่าเจ้าจะเปล่งประกายได้มากแค่ไหน ซูเซียวหยางรู้สึกมีพลังพูดว่าใช่ เจ้าพูดถูก ข้าจะต้องทำให้ดีที่สุดและแข็งแกร่งขึ้น ถังเหรินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ดีที่ได้เห็นเจ้าไม่สูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปง่ายๆอย่างนั้น การแสดงออกที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ของเธอ ไม่มีที่ไหนที่จะพบได้ ถ้าอาชีพรองของเธอเป็นนักแสดง เธอก็คงจะเป็นตัวแทนฉันสำหรับเรื่องนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อพวกเขามาถึงหอพัก พวกเขาพบว่าเซี่ยเซี่ยกำลังนั่งสมาธิอยู่ถังโอเรนเข้าร่วมกับเขาโดยไม่ข้ามจังหวะ อาหารกลางวันกำลังใกล้เข้ามา แต่เขาไม่สามารถปล่อยให้เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง ตัวแทนชั้นเรียนสำหรับชั้นปีที่หนึ่งได้รับการตัดสินกูเย่กลายเป็นตัวแทนนักออกแบบ โดยดำรงตำแหน่งสองตำแหน่งเช่นถังอูเหรน เขาค้นพบภายหลังจากหยางเหนียนเชี่ยว่าเธอเป็นนักออกแบบอันดับสี่ เธอไม่เคยคิดที่จะบอกเขา ผู้คนจำนวนมากเลือกที่จะเดินบนเส้นทางของนักออกแบบจักรกล แต่เธอก็สามารถเอาชนะคนอื่นๆในชั้นเรียนได้ เห็นได้ชัดว่าเธอมีฝีมือแค่ไหน ที่นั่งของผู้สร้างไปที่หลัวกุยซิง ซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของอันดับสาม นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีการแข่งขัน ซูหยูเฉิงต่อสู้อย่างดุเดือดกับเขาในตำแหน่งนั้น จนถึงจุดที่หลัวกุยซิงเกือบจะแพ้ แม้ว่าความงามของเธอจะแนะนำอะไรก็ตาม แต่ที่จริงแล้ว อู่ซือตั๋วเป็นช่างจักรกลที่มีทักษะ เธอรับมงกุฎตัวแทนช่างจักรกล ช่างจักรกลไม่ควรถูกดูถูก พวกเขาต้องเชี่ยวชาญทั้งในการออกแบบและกระบวนการผลิต มันเป็นอาชีพลูกผสมแม้ว่าช่างจักรกลจะไม่มีวันไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพทั้งสอง แต่พวกเขาก็ต้องรู้มากพอที่จะสังเคราะห์ทั้งสองด้าน เพื่อซ่อมแซมจักรกลที่เสียหาย ที่อันดับหกช่างจักรกลจะมีทักษะเพียงพอที่จะซ่อมแซมเกราะต่อสู้ พวกเขาเป็นพรสวรรค์ที่ใช้เวลานานในการเบ่งบาน ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากมีคนจำนวนน้อย เลือกที่จะเป็นช่างจักรกล ช่างจักรกลที่มีทักษะจึงมีความต้องการสูงกว่านักออกแบบ หรือผู้สร้างที่มีทักษะ จำนวนคนที่เลือกเส้นทางนี้อยู่เหนือช่างตีเหล็กเพียงก้าวเดียว จำนวนความรู้ที่ต้องการทำให้คนหมดหวังมากที่สุด แม้ว่าตำแหน่งตัวแทนทั้งเจ็ดจะถูกครอบครอง แต่ก็มีตัวแทนเพียงสี่คน ประธานชั้นเรียน และตัวแทนช่างตีเหล็กถังโอเรน รองประธานและตัวแทนนักออกแบบกูเย่ รองประธานและตัวแทนช่างจักรกลอู่ซือตั๋ว และสุดท้ายคือหลัวกุยซิง ตัวแทนผู้สร้าง โดยบังเอิญถังโอเรนได้ยินระหว่างอาหารกลางวันว่าสถานการณ์คล้ายกันในระดับอื่นๆ ผู้ที่ได้เป็นประธานหรือรองประธาน มักจะมีความยอดเยี่ยมในอาชีพรองของตนและบ่อยครั้ง ที่ดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่ง มีอัจฉริยะผู้หนึ่งซึ่งเป็นนักออกแบบผู้สร้างและตัวแทนช่างจักรกล ตลอดจนรองประธาน ในที่สุดพวกเขาก็เข้าไปในลานด้านในดังนั้นตอนนี้ มีเพียงสถาบันการศึกษาเท่านั้นที่รู้ระดับความสามารถของพวกเขา เมื่อเรื่องนี้คลี่คลายลง ชั้นเรียนก็เต็มวงสวิง ถังหลินก้าวเท้าเข้าสู่สมาคมช่างตีเหล็กในตอนบ่าย เขายังขาดคะแนนภารกิจอยู่ในตอนนี้ และเขามีมากเกินพอที่จะเลี้ยงตัวเอง ลำดับความสำคัญในปัจจุบันของเขา คือการพัฒนาการฝึกฝนและได้รับวงแหวนวิญญาณที่สาม และเมื่อเขาทำสิ่งนี้สำเร็จ เขาก็จะพยายามหลอมวิญญาณอีกครั้ง การพัฒนาอันดับพลังวิญญาณของเขามีความสำคัญ เนื่องจากความไม่สมดุลระหว่างอันดับพลังวิญญาณและอันดับช่างตีเหล็ก ไม่มีทางลัดในการเพิ่มพลังวิญญาณทั้งหมดที่เขาทำได้ คือฝึกฝนอย่างไม่หยุดยั้งและเติบโตอย่างช้าๆซูเซียวหยานเดินตามผู้นำของเขาและกระโดดเข้าสู่การทำสมาธิเธออยู่ห่างจากระดับ สามสิบเก้าหนึ่ง เพื่อที่จะได้รับวงแหวนวิญญาณที่สามของเธอเธอสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นเมื่อนึกถึงทักษะวิญญาณใหม่ที่เธอจะได้รับไม่ต้องพูดถึงจิตวิญญาณที่สองของเธอแต่ทว่าขณะที่นั่งสมาธิอย่างสงบแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นที่มุมอื่นของหอพักนักศึกษาที่ทำงานอยู่ จากนี้ไปข้าจะอยู่ที่นี่เย่เจิ้งหยูล้มตัวลงบนเตียงนอนตรงข้ามกับหยวนเอิน เกือบจะในทันทีหยวนเอินทำหน้าบึ้งพูดขึ้นว่านี่คือห้องของข้าออกไป เย่เจิ้งหยูเยาะเย้ยของเจ้างั้นเหรอนี่คือสถาบันการศึกษาไม่ใช่ของเจ้าโรงเรียนมอบหมายให้ข้าอยู่ที่ห้องนี้ตอนนี้เราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันแล้วเราทั้งคู่เป็นนักเรียนชั้นปีที่สองที่รู้จักกัน หรือเจ้ากลัวว่าข้าจะค้นพบความลับของเจ้า ไม่ข้าเกลียดเจ้าจริงๆหยวนเอินพูดออกมา เย่เจิ้งหยูเพิ่งเข้าชั้นเรียนปีที่สองและได้เริ่มเอะอะทั้งวันในชั้นเรียนถ้าไม่ใช่เพราะขาดประสบการณ์เขาอาจจะลงชิงตำแหน่งประธานชั้นเรียนสำหรับตำแหน่งของพวกเขาน่าเสียดายสำหรับเขาประธานชั้นเรียนชั้นปีที่สองไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยวนเอินนักเรียนทำงานที่น่านับถือ หยวนเอินลุกขึ้นไปทางประตูเจ้ากำลังจะไปไหน ข้าจะขอเปลี่ยนห้องหยวนเอินตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นข้ารู้สึกไม่สบายที่คิดว่าจะอยู่ร่วมห้องกับเจ้าเจ้ามีอิทธิพลที่ไม่ดีต่อการฝึกฝนของข้า เจ้าถ้าคิดว่าตัวเองเก่งก็สู้กับข้าสิแต่หยวนเอินออกจากห้องไปโดยไม่พูดอะไรอีก เย่เจิ้งหยูคำรามอย่างเงียบๆดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่ประตูที่ปิด ผู้ชายคนนั้นเขาต้องระงับความปรารถนาที่จะต่อสู้กับหยวนเอินหยวนเอินปฏิเสธคำขอท้าต่อสู้ทุกครั้ง เขาเคยคิดว่าการยั่วยุในที่สาธารณะต่อหน้าทั้งชั้นเรียนจะทำให้เกิดผลแต่บุคลิกของประธานชั้นเรียนที่เท่ก็ไม่เคยแหกปากออกมา ผิวของเขาหนาแค่ไหนแต่ความจริงก็คือสถานะของหยวนเอินนั้นเหนือกว่าจินตนาการของเย่เจิ้งหยูเพื่อนร่วมชั้นทุกคนมองเขาด้วยความรังเกียจขณะที่เขาพยายามยั่วยุหยวนเอินไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับประธานชั้นเรียนของพวกเขา ต่อมาก็ถูกลดสถานะเป็นจอมมารที่จะไม่กีดกันเขาแม้ว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะเป็นนักเรียนทำงานก็คือการตามหาสาวทูตตกสวรรค์แต่หลังจากถามไปรอบๆเป็นที่แน่ชัดสำหรับเขาว่าไม่มีสาวผมแดงในหมู่นักเรียนทำงานไม่มีเส้นทางอื่นให้สำรวจเขาทำได้เพียงรายงานสิ่งที่พบไปยังโรงเรียนทว่าสิ่งที่เขาบอกยังคงเหมือนกับการเผชิญหน้าครั้งแรกทางสถาบันการศึกษาได้บอกเขาว่าสถาบันการศึกษาจะจัดการและในฐานะนักเรียนงานของเขาก็คือเรียนแทนที่จะไล่ตามความพยายามที่ไร้ผล แม้ว่าจะมีความพยายามทั้งหมดเย่เจิ้งหยูถูกพาตัวไปพร้อมกับตำนานของนักเรียนทำงานอยู่เสมอตอนนี้เขาเองก็เป็นนักเรียนทำงานแล้วเขาก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีกแม้ว่าเขาอาจจะได้เข้าไปในร้านด้านในแต่เขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทของคนที่โบกธงของนักเรียนที่ทำงานตอนนี้เขาจะได้เห็นเองสำหรับการเป็นเพื่อนร่วมห้องของหยวนเอินนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาทำแต่ทางโรงเรียนเป็นคนทำทั้งคู่เป็นนักเรียนชั้นปีที่สองเจ้าแน่ใจว่ามีหน้าที่จะขู่ข้าทั้งห้องสั่นสะเทือนห้องนี้เป็นห้องที่ดูแปลกตามีพื้นที่กว่าสามร้อยตารางเมตรและทำมาจากโลหะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะหรืออุปกรณ์ทั้งหมดเป็นโลหะมันเป็นโลกโลหะแห่งอนาคตที่นี่เสียงนั้นเป็นของชายร่างสูงขายาวและกล้ามโต ผมสีดำหนาของเขาเน้นย้ำลักษณะของเขาดึงกล้ามที่แหลมคมและจ้องมองอย่างดุเดือดเป็นการยากที่จะเดาอายุของเขาจากรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว เขาไม่ได้ดูอายุเกินสามสิบปีแต่ดวงตาของเขาทรยศต่อภูมิปัญญาของผู้ที่มีประสบการณ์มาหลายสิบปี ผมตรงขมับของเขาเป็นสีขาวเหมือนหิมะตัดกับแผงคอสีเข้มที่เหลือของเขา แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือมือของเขาพวกเขามีขนาดใหญ่กว่าคนธรรมดามากข้อต่อไม่เด่นยุติธรรมและเร็วเหมือนของหญิงสาวและฝ่ามือของเขาโปร่งแสงราวกับหยกแต่ดวงตาของเขาพวกมันลุกโชนเหมือนไฟ ถูกต้องข้าขู่เจ้าชายวัยกลางคนส่งเสียงร้องริมฝีปากของเขาเผยรอยยิ้มที่ไร้กังวลและกล้าหาญ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ